สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง พบกับช่องน้องสาวหล่า
นี่เฮาสิเอาตะปูไปส่งให้เอื้อยแคท เอาสมัครเลยดีกว่า
ข้าวมุ่นเบิด
มันจนมุ่นเบิดเลย
โตหนึ่งแฮงมุ่นกว่านี้ ไฮ่นั้นน่ะเอื้อยทิน โอ้ โตมันใกล้ๆ บ่อน
เออ ไฮ่นั้นน่
ะ โตมันน้อยกว่าหมู่นะ
อันนี้นะ
กกข้าวจนล้มนี่เอื้อยทิน ไฮ่นะ เออ ไฮ่นั่นแหละ
กกข้าวแล้ว หม่องนั้นก็บ่มีกกข้าว
ปักแป้น บักหลายนะ
เจ้าว่าเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล่นไวบ่เดี๋ยวนี้นะ
ซุปเปอร์ฮีโร่ซั่น ซุปเปอร์ฮีโร่ สไปเดอร์แมนน่ะติ <laughs> ยายแมงมุมนะ มันจะไปแล้วเอ้ย ปาฏิฟ้า อัปเป ปีฟ้า
เจ้าว่าเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล่นไวบ่เดี๋ยวนี้นะ
ซุปเปอร์ฮีโร่ซั่น
แล่นไว <coughs>
ซุปเปอร์ฮีโร่ สไปเดอร์แมนน่ะติ <laughs> ยายแมงมุมนะ มันจะไปแล้วเอ้ย ปาฏิฟ้า อัปเป ปีฟ้า
แปดก้อนเฮา
สาวบ้าน ของใครก็ว่า
ตะกลมบ่มันเนี่ยถือว่า
ฮะ ปูนะ
เงินก็สิ <laughs> ยังว่าเตือนกันดิจ้า
นี่
โน่โน่บ่ต้องบ่ต้องมาเลยไปไปไป
บ๊ายบายได้
เฮาสินั่งหาเด้อ
อืม
เออ เฮาสินั่งหาเด้อ สุดท้ายแล้วเด้อ
เอาไม้กาดกันแล้วเขาฮ้องว่าเฮือนเนาะ
โอเค
จักหัวคิดผู้ใดเนาะ คือบ่เฮ็ดนั่นโลด เอาใบไม้หยิบเอาหยิบเอา สองสามมื้อหยิบ สองสามมื้อหยิบ
เขาก็บ่ดูปานนั้นเลย
ฮะ
ปานสิถามมาจอบจะหยิบหลังคาเฮือน โอ้ย
บ่ได้กินใบไม้ใบ
มันงัวมันควาย มันงัวมันควาย เพิ่นเว้าน่ะ กินใบไม้ไปตอกไป จะเลือกเบิ่งคักบ่ล่ะผม จะเลือกเบิดแล้วสังกะสีน่ะ ผู้เรียกกองอยู่พุ้นน่ะพุ้น
ขาด
เออ
เอาใหม่บ่ แล้วไปเบิ่งนี่นะ ไปเบิ่งเอาเองนี่นะ ก็ปอดนี่นะ ลงมาก่อนนะ
โอ้ย ไปหา
มา ขึ้นมาตอกพี้มา
ตอกแล้วนะ โอ้ย ตอกแล้วนะ ฮะ
หาสังกะสีมาก็เอาแปะเบิดแล้ว
เอาเลย
ยังไงก้ม เอาข้างนี้ เอามาข้างนี้เถอะ
เจ็บนะ
ลงเรามาข้างนี้ ต่อไปข้างนี้นะ โอ้ย บ่ได้ถามหน้าถามหลัง บ่ได้เบิ่งหยังแน่
มาข้างนี้เนาะ
ลงมา
โอ้
เรียกมา
ว่า
ช่างต่อตอกรถ ถอน
เงิน
ก็คือว่ามันเป็นแผนกพี่ คือว่าไปเขาเห็นสามคนนะ
เออ
มันไปยากตำแหน่งของเขาอยู่ มึงมันหน้าที่หาเรื่องสังกะสีมาน่ะ
แดงมา แดงมา เอาเลย
เดี๋ยวหาเรื่องสังกะสีเลยเดี๋ยว
พอ พอ
โอ้ย ไม้ก็มีเบิดบ่อย่าง ยังไปเต้นกระดิกกระแดงอยู่
เว้านำแหน่แม่มือกล้อง
จักคือบ่เห็นมีเสียงอันภาคเสียงอีสาน
มือใหม่ว่าจังซี่ บอกคนนี้บ่ได้ตะปู ไม่ตะปูแข่งมาสองดอก ดอกสามก็ตกลง
อ๋อเรื่องหับเลย
เอาเลย
ช่างก็กำลังเฮ็ดเรือนเนาะป้า <laughs> เฮ็ดเรือนก็สังกะสีก็เฮ็ดได้ข้างหนึ่งเหลือข้างเดียว <laughs> มันก็ว่าสิปูแป้นปูแล้วล่ะบ่แม่นบ่
แล้วแหละอันหนึ่งอันนั้นเฮือนครัวบ่
เออ
แม่นแล้ววะ
ว่าโอ้ยพอแล้วเนี่ย
เฮือนครัวเลยนะ
บ่แม่นเรือนครัวเป็นทางออกทางลง
เออ
จักเสาวะ สองสี่หก
หก
แปด 10 11เสา
อืม
ย่อใจเด้อ
เจ็ดแล้วเจ็ดแปดเก้า 10 11 12เหลือ5 นาที เหลือ5 นาที หาไม้มาต่อยหมากกระทินก่อน
มีไม้บ่มาห้อง นะไม้มาเกิดนะ
มาฉันจับแทน
คือโปรแกรมแล้วต่อแขนรถนะ โอ้คือมักต่อ
จังไดไปดูมา
อยู่ห่างกันปานนี้นะ
แม่มานี่ เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดป้าลุง
นี่นะ
เดี๋ยว
บ่ฮอดเลย
เฮ็ดจั่งใด บ่ทันดอกเนาะ
คืบเดียวนะ
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
ที่ลากันยัง เอาแหละ ง่าย
อย่าเถียงกันยัง
คนละเรื่อง
เถียงหลังเก่ามันก็เตี้ยๆเนาะ
เจ้าจะท่อคอย ง่าย
อันนี้เรือนมันบ่แม่นเถียงเป็นเรือน
บ่มีเจ็ดอยู่
อันนั้นเหียง
เจ็ดแปดมาใส่
เอออันนี้เรือน
มาหน่อยก็ย่างเลาะอยู่
เออเนาะเป็นตาซัง
มันอยากกัดข่อยตอนนะ มันกัดบ่ไกลตอนนั้นมันว่า
เอาแปดแปดรวม
เจ็บ เจ็บ
มือกล้องระวังเด้อไก่ห้ำกูแปดน้องนะบ่ได้ได้
มันแปดให้เป็นลูกซ้ายเนาะ
นอนตื่นแล้วเราว่านอนตื่นแล้ว นอนตื่นแล้วเนาะ
แปด
เก้าเก้ากูตอกสี่หนึ่งพอแห้งเลย ตอกสี่ขาวเดียวกับพอแห้งตอกสองขาวนี่
แสดงว่า แปด
นี่เขาไปเอาหมากกะทินบ่ไปกิน
เจ้าไปจากตกหลาย
ให้เขาเอาจั่งใด
เอามาคว้างหน่อยดิ
สี่เก้า
ก็ที่
มะพร้าวมันยังบ่ทันได้สุก
โบราณเอาอะไรแปด
เนาะ
ย่างเขากันในตอกสี่ที่เก่า
คือตกสูงฮะ
เอาบอล ได้เนาะ
เอา
ไป ไป
เอาวิธีมาจับบัดนี้9 นาทีเอาอีก1 นาที
เรื่องอะไรเนี่ยข่าวก็ไม่ใช่เอาอยู่พี่อีกนะถ้าแปดจะดู
อ้าว
ลุ่มบ่นี่ มันติดลุ่มกันพอดีเลยกันก็พอดีอยู่ในนี้
เออ
เอาตัวเจ็ดเอาแปดเธอเอา
แปดมันอยู่พี่แล้วบ้าน
เอาแหละ
ลงหอดพี่
เออ
เดี๋ยวห้าบริษัท
ตอกก็ตอกเชื่องข่าวตอนนั้นเลย
ตัวแปดมาใส่
เออเขาแปดอยู่เทิง ถ้าแปดอยู่รูปนั้นอยู่นี้นี่
ขาวขึ้นมา
นี่เขาก็มาใช้เอาเลย ครึ่งนึง
บ่ได้
มันก็ได้คือเก่า คือเก่าคือเก่าเก่าคือเก่า
ตอกที่นี่นะสี่แปด เดียว
แล้วก็มาปกติหอดพี่นี่ตัวแปด
7 8ไหน
เจ็ด
เอาเจ็ดมาใช้แบบ
เจ็ดมาใส่เครื่องนี้
ทำแปดมาหอดที่
ย่ำใส่ค้างย่ำเถอะ
ตัวนี้ เออ เขาบ่อยมันตีครับเขาแค้นหมด
เฮ็ดอยู่
เออ มินี่เฮ็ดแนวนั้นแหละ เดี๋ยวเอื้อยถ่ายคลิปแล้วก่อน
ถามว่าได้อยากได้มันก็ลงอยู่เนาะ
สิได้ง่าย ง่ายก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่ยากก็บ่ยากมันก็บ่สิ
เอาอีกสอง
มันกลายเลยไหม
7 8 ตัวนี้ใส่ 7 8 เอาสิพอดี แปดลุ่มเจ็ดลุ่ม
ที่แปดผู้จักว่าผมละ
ถ้าผมบ่ไปเลือกมาให้นะ เดี๋ยวเป็น 7 7 เดี๋ยวนี้นะ
เบิดแล้วว่า
แล้วว่าเบิดแล้ว ข่อยว่าเลี้ยวไปแล้วกองปูนอยู่พังพุ้นน่ะ สิเบิดได้คือว่าเฮือนสี่ห้องพุ้น เกาหัวอีกแล้ว เขาบอกไปเกาหัว โอ้ย
หลาย
77 นะ เออ อยากได้ 77 นั่นแหละ เออ เลือกมา แต่ผมเอามานี่ก็ 88 อยู่นี่นะ
เถียงกันตัว
เพิ่นเด้ลงไป
เป็น
ลงไปตอน
มันก็เอาหมากกระถินไปกิน
แผ่นมา
เจ็ดเบิด
อ่ะ เป็นไง
เพิ่นเอาแปดเบิดเพิ่นน่ะ
เจ็ดเบิด
เออ เจ็ดเบิดเพิ่นน่ะ มีแต่แปด
ปวดเยี่ยว
แปดเจ็ดนั่นแหละ
ปวดเยี่ยว
ถ้าเจ็ดยังหลายก็เอาแต่ 77 นั่นแหละ
โอ้ย มันบ่พอ 77 นั่น
เจ้าไปเยี่ยวนก
พอ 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 ตัดแปดใส่
ตัดแปดใส่กับแปดอยู่ลุ่ม
บ่ปวด
เอาแปดอยู่ลุ่มก็ได้อยู่
มันบ่ปวดบ่ เดี๋ยวเอาหมากกระถินแล้วก็เฮาสิหลักเอาได้นี่
ถ้า 77 น่ะอยู่ริมขาว
หมากพร้าว ฮะ หมากพร้าว เอ้ย เฮ็ดได้ไหมเนี่ย
มันก็มาฮอดนี่คือเก่า มันเอาแปดลงลุ่ม
ลาเลยอ่ะ
ลาเลยป้าลุง ฝากเบิ่งฝากส่อง ฝากชมช่องน้องสาวหล่าเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อป้าลุง